น้อยเอานอนโลด
หมูน้อยนี่ได้บักใหญ่ๆหนึ่งว่าน้อย
บ่ได้ตัดเด้
เอ่อ
สิบโลไว้
อ่า
เอาสิบโลวะ
โอ้ยบ่ฮอดก็ได้มาจะหาหกโลนี่แหละซอยกัน เออโอ้เอาเอาคน บ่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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาคนละชามก็ได้ไปชามกันบ่ ชามกันเอามามาเอาต้น ว่าน่ะเฮงไปได้เลยบาดนี้มันก็โพดหรอก สองแสนสี่โอ้ย เอา โดยพี่น้องเอ้ย ฮะ
ตัวนี้น้อย หักได้ไปทอด เมื่อ
สี่โลแสนหนึ่ง
นี่แสนหนึ่งนี่
เอา
ไม่น่าอยากเมื่อชื่อซอยแน่ลูก
สร้างว่าวแท้นี่
ไม่น่าอยากเมื่อขายกันโลหาทิพย์เซเว่น
จากเมื่อก็เมื่อทอดกินแล้วไปยัง
มันกินหลายเลย
มันกินหลายแล้ว มันจะฮอดสี่โลอยู่บ่ยาย
ได้ไหม
บ่
ได้ตีเดือนน้ำนองคอยนี่
ฮะ
โม่กินลูกเขามันบ่ฮอดแต่ ปลาทอดด้วยดิ
ใช่เท่าไหร
แม่ อันนั้นบ่ฮอด
ห่าน
สามโลแปดเออสามโล
เออ
เดียวแม่
หน่อยหนึ่งเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบใจขอบใจ
เอาไม่ตู้เอาเอา
ใจนั่นแหละเด้อโชคให้มานะให้มีเออเจ้าเคยชื่อซอยคอยอยู่นาน
โดย อ่าเจ้าเห็นแต่พุ่นบ่
นี่เห็นเจ้ามาแล้ว
เอา
เออเราเบนมาเนาะ
เออ
เขาเคยเคยชื่อซอยคอยเด้
ปลา มันก็อย่าเกินที่บ่ ปลา มันคือเหี่ยวคือคนขายแท้ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกมื้อนี้ก็ค่ำมืดตื่นตายังบ่ได้พักได้เช้าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี่นะไปตลาดอ่าสวรรค์ไซบัดตอนแรกมาตลาดสามัคคีไซพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ บ่เตียงก็มาซื้อหนูแน่กินได้ยากอีกก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> ว่า <coughs> อ่ะขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อเช้านี้ไปซื้อซีน แต่ว่า อ่าคุยกันทั้งครอบครัวก็ยัง อ่าเบิ่งบ่ทรงสีพ่อว่าสัตว์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าอยากมาเอาแนวกินเพิ่มเติมจักสิได้หยังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็น่าสิเบิ่งปูเบิ่งปลาอ่าทั้งสามีเพิ่นมาจากทอดปูทอดปลากับ อ่าส้มตำว่าสัตว์พี่น้องเอ้ยกลับมาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย อืม มา ฮะโดยสบายดี มาไก่กันกันเอาไก่เลย <laughs> โอ้ยโพดโพเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเพิ่นเพิ่นสั่งมาจากได้ปลานะ ปลากะ พอพอกระเทอ <laughs> เอาไก่กันจะไปเอาปลาบ่โอ้ยเนาะ ปลากับเบิดเท่านี้เนาะ อืมบ่เบิดเท่านี้ฉันได้ประเด็นมัน อืมเฮ็ดได้ไดเด้พี่น้องเอ้ยบ้าน
ไปเด้อ
อ่า ฮะ บ่แม่นบ่ใจ บ่เตียงทอง โดยบ่แม่น <laughs> ใจมึงพีน อ่ายังเด้บัดนี้พี่น้อง อ่ะรอเบิ่งก่อนจักเล็กจักน้อยอืม ตัวใหญ่โพดเนาะ พอกระเทิน มันมีแต่หม่องโตสองโต โดยสิ้นใช้เบิดแล้ว โอ้ย พอกระเทินพี่น้องไงเนาะ
เธอได้ในกล้องอยู่โต๊ะน่ะนะเต็มอยู่ คอยแม่เนี่ยค่ะ
<laughs> โอ้ย ซื้อแล้วได้แล้วสิ้นโดยเดี๋ยวมาเบิ่งปลา <laughs> ปลาโดยจะได้ปลานะ ปลานิ่นนี่แหละแต่มันจะได้ลายอยู่ไปเฮ็ดบุญ ฮะ อืม อืม แม่นอยู่แต่ว่าอยากได้ลายไปเฮ็ดบุญฮะ
เออน่ะจะได้หลาย
แม่น
เนี่ยแหละ
บ่แล้วบ่บ่อยากสั่งนี่แหละ
ทำแล้วบ่มีแล้ว
เออพี่น้อง โอ้ย <laughs> เอาขึ้นมา เออ แม่นแม่นแต่คล้ายๆว่าเอ้ยเออเออเข้าใจยากเนาะมันบ่ฮะ เขาเขาได้แล้วสิ้นนะนะซื้อแล้วแต่ว่าจะเอาปลา เออสิ้นซื้อมาเช้านี่ <laughs>
สิอุดหนุนใน
เออ
สี่หาโล
เอ้ยโดยโดยเฮ็ดได้ไดเนาะ มันเป็นสิ้นหมูเต้ ขายโลเท่าไหร่น่ะ อืม อืม โอ้ยเจ้านี่ก็โพดแล้ว
โอ้ยซื้อซอยแน่นี่
เสียเงินคอยให้ได้เลยเนาะ
ได้อะไร
โอ้ย
คนดังนี่แหละซื้อมันอย่างเวิร์กนี่
ช่วยนี่ว่าซั่น
คนดัง
อืม <laughs>
หมูน้อยนอนรถ
หมูน้อยได้ไรบักใหญ่หนึ่งว่าน้อย
บ่ได้ตัดเด้
เอ่อ
สิบโลไป
อ่า
เอาสิบโลปะ
โอ้ยบ่ฮอดก็ได้มั้งจะหาหกโลนี่แหละซอยกัน เออ
เออเจ็ดสิบห้า
แม่นบ่
หมูขึ้นราคาเอาสิบโลหน่อยเนาะ
บ่ฮอดหวยเจ้าก็ได้มื้อหน้าเจ้าบ่เห็นหน้าเขาได้
เห็นคือเก่าแล้วเบิ่งใน YouTube ไปเลยสิบ่เห็นอะไร
โย่ยัดให้หลายก็ได้เห็นว่าอุดหนุนก็ให้อยากเอายัดหลาย ฮะ โอ้ บ่พอแล้ว
ตั้งห้าบ่
พอแล้วอ่า โอ้ย เอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียก็ถึก เท่าไรบัดนี้ เท่าไร
ลายดูบี้แปดโลเป็นเงินเท่าไหร่
<laughs> มองเป็นขายน่องกอกน่องไก่อยู่ใช่ไหม
น่องไก่เขาก็จะมา
เอ่อ
หกแสน
หกแสนถ้วนอืม
คนมาซื้อบ้านนี่นะ
เอาไปไว้ครับเดี๋ยว แปดหนึ่งเก้าห้านี่แม็ก ในในใกล้ๆที่เท่า เขาเล็บโบ
เออ
บอกว่าแล้ว
ไม่ใช่ ท่านแม่
ปลาเราจะชูนะเพิ่น เท่าระบบระบบ ทิมจะกองโฟมมาแหละ มันมี มันมีกองโฟมอยู่ ฮะ
เอาปลานิ่มละ
ฮาน
ยังสี่โตนะ
บ่บ่บ่มันมันมันพอกระเทิน
แต่ได้มันทำเลยเพื่อเข้ามามันผัดชีนั่น
บ่บ่เป็นหยังคำก็เฮ็ดในระยะแล้ว มัน ฮะ
ได้ครับใส่นะ สี่โลก็หกเจ็ดโลเลยนะ สิบปลายโลเลยเด้
เอ้ยโลเท่าไรโลเท่าไร
โลห้าสิบพัน
โลห้าสิบพันโอ้ ปลาก็โลละห้าสิบเลย
โลละห้าสิบ
เอ้ย
เงินเหรอแบบนี้
โดย ของบุญ
หาหกโลเลยนี่ค่ะสิบกว่าโลเลย
เออเอาเอาติดมาติดมา
เอาตัวเดียวก็ได้
อันนั้นให้ข่อยในเด้อหั่นให้ข่อยในเด้อ แม่นเพราะว่าหั่นหั่นไปทอดนะ
ตัดตอนกับว่าตัด
แม่นตัดตอน เออก็มันก็อันเดียวกันแต่ว่าหั่นฮะ
บ่ได้
หั่นแบบไรจะหั่น
หั่นก็หั่นซื่อๆได้ตัดตอนก็ตัดตอนได้
อ่า เออเออเออ
จังหน่อยข่อยหั่นให้เป็นโตแต่เจ้าก็บ่ได้
เออเอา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 
สิทอดบ่
แม่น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 
ไปทอดไปแกงได้
เออ
สี่โลสอง
เท่าไรเนี่ย มันคือมีแต่ตัวใหญ่แท้เนาะ
มีตัวน้อยตัวใหญ่เห็นขนาดข้าวเนาะ หกโลสองเลยแต่หกโล
ฮะ
ปาน
เท่าไรฮะนะจักโล
ลอย
เออเออเอาก็เอาอยู่โดย โดยโดยโดย เออ
โลโลเฮ็ดให้
เออ โอ้ช่วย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 แห้งว่าวแห้งพอ แห้งไปได้เลย
เดี๋ยวไก่คนละสามโตบ่
ฮะ
ไก่สามโตนะ
หกโลแปด
ไก่แปดสิบตัวบักใหญ่มามา
<laughs> เมื่อยเลย
เอาเลยนะ
ฮะ
สิกล้วยเลย หกโลแปดนะ
โอ้ย โอ้ย เมื่อยเลย
เหนื่อยเด้อ
ไก่ได้สาม
เอาเลยสิให้น้องกล้วยเลยอันนั้น
เออเอาเกาแหละเอาเกา
ไก่จังโตไก่สุสเน่ไก่
เอาลงมา
เออโดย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 
ไปใช้คือเห็นเด้อ
ฮะ นี่เจ้านี่นะผมมีเงินมีคำ
บ่เลี้ยงนี่นะอาหารตัวเนาะ
อ่า อิหยังบัดนี้
แปดสิบ
ฮะ
แปดสิบตัวหนึ่งอัน
โอ้หุ่นซอย มันเพิ่นช่างเส้นช่างป่ามานะ โอ้ยเนาะ โตเท่าไรนั่นน่ะ อืม
พี่ก็ลองถือมีดจับ
<laughs> โอ้เอาเอาคนบ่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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาคนละชามก็ได้ไปชามกันบ่ ชามกันเอามามาเอาต้น ว่าเฮงไปเลยเลยบาดนี้มันก็โพดหรอกฮะครัวครัวครัว
ผ่าเลยเนาะ
เออเออผ้าผ้าแหละเอา
นี่พอดีสอง สามโต
ใช้บ่ก็มันก็ไปเลยเพราะมันก็โพดแต่ว่านี่เนาะ เอาไป <laughs> สามตัว โอ้ เออ
โอ้ย ขอบใจหลายๆโชคเฮงปีใหม่
ฮะ เอ้ยซ้ำกันบ่ซ้ำกันบ่เอาสองตัวก็ได้ไปน่ะไป โดยโดยโดยโอ้มันก็บ่ไหวแล้วเฮ้ยเนาะได้ก็ได้
เล่นโดนเลยมา
โดย
ได้แล้วพอได้สองปีเราไปมาแล้ว
โอ้ยไปว่าเวอร์เกิน มันจะไปฮอดสองปีจักเทื่อ
เกือบเกือบ
เจ้าคิดไปเองกันนั่นนะ มันก็ข้อแบบนี้แหล้วจังบ่ได้มาละมาแล้วมันก็บ่มีเงินมีค้ำซอย
เห็นเจ้ามาเลยดีใจแล้วเตรียม
โอ้โห
แนมมึง
โอ้ยเนาะ
เห็นเจ้ามาโอ้ยมาเตรียมอันเตรียมมาแล้วอ่ะ
<laughs>
เฮ็ดแบบไหนที่ตัดบ่
แม่นซับไปทอดนะนะ อ่า
เตรียมและไก่แต่ละคนแต่ละคน
ปลาโธ่พี่น้องเอ้ย พอสิมา
บ้านยาง
สิมาซื้อปลาพอได้ไก่ อ่า
ขายเอาไก่
มันเป็นอะไรคือว่าตุ๊ดจงตุ๊ดจีนอยู่ก็คือขายยากแท้
เงียบคนื
อ ม
เขาไหวแล้วเขาอยู่เฮือนนี่เขาบ่ได้ออกเขาบอกมาซื้อของกินบ่กินเครื่องบ่ายบ่
อืมอืมอืม โอ้ ไหวแล้วก็แล้วเนาะ อืม
ทางเมืองอื่นแล้วเครื่องออกไปสามคำ
อืม
นะสามสิบห้าก็ได้เอ้ย ไก่ตัวเก้า
โอ้ทางนี้พี่น้องเนาะ พัวกันตุบตับตุบตับตุบตับอยู่พี่ อืมอาอากาศก็เย็นๆเนาะ โดย เย็นจะจ้อยโอ้ย โอ้พี่น้องซอยพุทธสองโตพุทธสามโต คิดได้ได อืม อืม เอาถงกระเบิดบาทนี่
ปัญหาพัน
<coughs> อืมได้บ่อ่ะ จ่ายเงินแล้วก่อนจ่ายไปไล่จ่ายไปทีละหน่อยก่อน พี่น้องเลยบ่ไหวเลยเด้อนี่ จักหมื่น แล้วเอาไปใส่นั่นให้ข่อยนี่เด้อ เท่าไหร่ก็
สองแสน
ฮะ
ตัวแสน
ตัวละแสนหนึ่ง
ตัวใหญ่
เอาหมูขายแปดสิบเจ้าคือขายแสนหนึ่ง
เอาเขาตัวน้อย
ตายจะพอแล้วแสนเนาะ โคตรเลยนี่ เออ จะควมดิเจ้าก็ยันข่อยบ่อิ่มเนาะเอาตัวใหญ่ให้รถเอา
ได้
อ่า <laughs> เอาไปทิ่มที่รถนี่ให้นี่เด้อ นี่นี่นี่ขั้นดำๆทุ่ม เด้อสไลด์เอ้ย สองแสนสี่โอ้ย เอา โดยพี่น้องเอ้ย
อันโอ้ยนางมาตอนค่ำ
อืม เฮ็ดได้ได อ่า
สื่อซอยลำรวย
โดยสาธุ สี่ห้าหก อ่า เมื่อขายให้ขายหน้าก่อน อ่า เท่าไรเท่าไรก็
เรียนเฮ็ดอยู่เวียดนะ
ไปทิมที่ล้างรถในค่อยหันไปน้ำกันรถนี่ เท่าไรน่ะ
สามแปดเก้าสี่
สาวสี่สาวสี่พันบ่
สี่สิบ
<laughs>
ขอบใจหลายๆโอ้ย คนเฮงนี่ว่าให้เฮงเลยวันนี้ เฮงตอนค่ำ
เออ โอเคสองแปดสาวสี่ สี่ สาวสี่สองแสนสี่ เลย
ขอบใจเด้อ
อ่า อ่ะฝากไว้แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวจะเอาไปนั่นรถก่อน พี่น้องเลยโอ้ย ปลาเนี่ย
บ่ได้เอาบ่ได้หันนะ
ฮะเอาเราคั่วให้อยู่
เออ คือเราบ่ได้ครัว
อ่า เอาบ่ได้คั่วบ่
นุ้ย ไม่บ่ได้ครัวให้บ่าวเตียงบ่ปลานะ เออคือเห็นยังกันนั่นอยู่แต่ดอก
เออเราเฮ็ดอยู่เราก็ได้เรา เราบ่ทันเนาะ เออมาคำโพดเนาะ
มาทำโทษแค่นี้จะหน่อยพอดี
เออ บ่เป็นหยัง เอาเท่าที่มีนั่นแหละ อืม เท่าที่
เฮ็ดหยังขึ้นบ้านใหม่บ่
บ่เฮ็ดบุญน้ำพอ
โอ้ย
อืม
เฮ็ดบุญเอาได้บุญหลายๆเด้อ
โดย เฮ็ดกองบุญน้ำพอ เท่าไรอ่ะนะแม่
สามแสนสี่
อืม
เอาบ่ในคิดก่อนนะ จะหมักเลย
สามแสนสี่สิบ พัน
ปลามันตัวใหญ่แล้วก็บ่มันบ่ได้กล้าสั่งมาหลายแบบนี้มันขายบ่เบิด
อืม ไปไปทิมที่ลังรถให้อ้ายนี่ละ นี่ชั้นดำๆทุ่มใกล้ๆนี่นี่นี่
โอ้
อ่า
หนึ่งเก้าห้า
อ่ามันมีกล่องโฟมอยู่ยัดจะหันแล้วก็ได้ เออ
หนึ่งเก้าห้า ได้คันใหม่เลยนะ
บ่รถน้องไส้
โอ้
รถเฮาบ่ได้เอามา
โอ้ขอบใจเลยล่ะ
โดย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 
เดียวได้ยังตัวเดียว
ฮะ
ยังตัวเดียวจ้า
ผู้เดียวรถบ่ทันเนาะ โอ้ยกระบาบแล้ว
เออขายเครื่อง ขายเครื่องทะเลน้ำมาเด้
โอเคโอเค
ป้าโทษเห็นนั่นออกใน YouTube อัน เอฟ ซี ตัวจริงหล่อเนาะ
เอา
เอาเป็นลูกเคยด้วยนี่
คือย่องเป็นแท้
เสียเป็นลูกเคยเลย
โอ้ยช่างว่าแท้ได้
มีลูกสาวอยู่
มีเมียแล้วมีเมียแล้ว
อ่ามีเมียหรือบ่อาค่ะเป็นอันร้านเคยค่ะเอาลูกผูกลูกของผมเนาะ
โด โอเคโอเค <laughs>
เดี๋ยวลูกจะคนเลยล่ะ
น่าก็ได้ลูกคนหนึ่งโดย
เห็นเพิ่นไปอันแถวด้านนอกเนาะไปสิบวชนอกไปหลอดด้านนอกเนาะ
อืม
กิโลแสนหนึ่งชื่อให้แน่นี่อย่างเมื่อ
ฮะ
ชื่อให้แม่
วันนี้น้อย
ลูก
หักได้ไปทอด
เมื่อ
สี่โลแสนหนึ่ง
โลนี่แสนหนึ่งนี่
เอา
แม่ย่าอยากเมื่อชื่อซอยแน่ลูก
สร้างว่าวแท้นี่
แม่ย่าอยากเมื่อขายกันโลหาทิพย์เจเวน
จากเมื่อกับเมื่อทอดกินแล้วไปยัง
มันกินหลายเลย
มันกินหลายแล้ว มันจะฮอดสี่โลอยู่บ่ยาย
ได้ไหม
บ่
ได้ตีเดือนน้ำนองคอยนี่
ฮะ
โม่แม่กินลูกเขามันมาหอดแต่ ปลาทอดเด้อนี่แซ่
ใช่เท่าไร
แม่ อันน่ะบ่ฮอด
ผ่าน
สามโลแปดเดี๋ยว
เออ
เดียวแม่
หน่อยหนึ่งเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่าขอบใจขอบใจ
เอาไม่ตู้เอาเอา
ขอบใจนั่นแหละเด้อโชคให้มานะให้มีเออเจ้าเคยซื้อซอยข่อยอยู่นะ
โดย เจ้าเห็นแต่พุ่นบ่
ไปนี่เห็นเจ้ามาแล้ว
เอา
เออเราเป็นมาเนาะ
เออ
เขาเคยเคยซื้อซอยข่อยเด้
ปลา
ไม่ตู้หานี่ เอาไว้หลังรถไหนนี่ได้ป่ะ
ไม่รถนะลูก
ดีแต่โบแลนคือมาแต่หนองหู
แปดหนึ่งเก้าห้านี่ครับ
โพดโพ
ขอบใจขอบใจเด้อ เราเคยซื้อช่วยกัน
<laughs> ตายคักตัวนี้นะ อ่า
มาบนตลาดไหม
บวย
ทอดผู้เฒ่ายาแล้ว
อืม ยังดีจะเป็นมือเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเป็นยังไงเท่าไรเท่าไรของแม่
มือมาหลอกแล้วล่ะรุ่นไหนแสนเช้าก็ได้โอ้แม่ หกโลรุ่นไหนสามแสนลืม
โอ้ยโดยโดย
กว่าโลเช้าวะ
โดยโดยโดย
บ่ซอยบ่ผู้
บ่แล้วบ่ไหวอีหลีตอนนั้นน่ะมันนอกไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดเอากุ้งไป
แพงไหน
ฮะ โลเท่าไรบ่ได้เพลง
แสนสาม
สามที่มา
ฮะ
แสนสามไปให้ลูกไปก่อน
โอ้ยโดยแม่ก็
ลูกเต็มพังซิ่งไหน
บ่ไหวแล้วเนาะมื้อหน้าซะ หนึ่งสอง
ได้
บ่ไหว
สาม
ตัวเด็กมีได้แต่ลูก
แสนสามไม่เราแสนลูกเราแสนจะมีเลยลูก
โอ้ยบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้แบบว่ามันซื้อไปเฮ็ดงานน่ะนะ
มาลูกเด้อ
แม่ซื้อไปกิน
บ่ได้ซื้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
ทานไป
มันต้องใส่ตัวจำนวนหลาย
บุญลูกเนาะ
โดย
ปีใหม่เด้อ
เดี๋ยวซื้อไปกินไปยากก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าซะ
เสื้อ
เออเดี๋ยวมื้อหน้าสิซอยสิซอย เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
เอาไปอันเฮ็ดงานอยู่บ้านเลย
เฮ็ดเพื่อนเฮานี่เลย
ตัวเองเลย
แม่น
ทำนี่บ่
แม่นแม่น
น่าเปิดประตูเล่าเนาะ
อืม
เอองานเพื่อนถาม
ดูเล่า
ตัวเล่าแล้วเฮาเฮ็ดกองบุญกองบุญน้ำพอ
เออ
อ่า
ว่าว่า
โอ้โห โอ้ย เออ
ลูกบ่ไหวลูก
จง
แค่ผ้าเข่าลูกพักหวาน ลูกบ่ไหว
จงไว้ลูกเติมน้ำมันเน่เห็นว่ากะ
เจ้าน้ำมันลูกเบิด
เออ เบิดล้านสองล้านแล้วโอ
ให้แม่ถือสี่ร้อยล้าน้ก็ได้แม่สิเชิญลูกไปเด้อเฮือนเด้อ
โดย
โทรไปเอาข่าว
อ๋อเชิญไปกินนำกันบ่แม่นหยังดอกเออ
จากย่ามใดเนาะโอ้ยเห็นไหม
ถ้าแม่ถือสี่ร้อยล้าน
เบิ่งนี่แล้ว
เออ
ล้าน
ทางไปผากไว้สักก้อนตอนนี้
เออ
โอเค
เนาะ ผากไว้สักก้อนจะไปยัง
เออ
ออกแม่
เอาเอาไปแล้วอันอันแล้วแล้วฉันได้แล้วได้ไหมนะอันเอา
ยังตัวหนึ่งไหน
อันตัวหนึ่งนะอันน่ะไปป้าใช้รถดำๆไหมเฮานี่เด้อ
สีดำนี่บ่โดย
นี่
แปดหนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งเก้าห้า
ได้ได้ได้เป็นเก้าหา
แปดหนึ่งเก้าห้าโดยโดยโดย
รอเลย
รอเลยรอ
คือมาข้ามเลยลูก
เซโน บ่ไกลเป็นได อ่า
มาข้ามเนาะ
สิเมื่อเซโน่บ่นี่
เด้อ อามีแต่มันลอยเดือเดือเดืออยู่ก็เลยบ่บ่
เอาบ่อยากฆ่านะ
บ่อยากเฮ็ดบ้านไปเฮ็ดบุญนะนะ
เราเคยมาแวะตลาดนี้
เอ อ
อยากมาเอฟซี
เคยเคยมาซอยตลาดนี้ เอฟ ซี
หรือสิให้ซอยอยู่ซิโน่บ่บ่ให้มาซอยพี่บ่
นะ
<laughs> โดยโดยโดยเอาไปรอเบิ่งก่อนจักหน่อย โดย ไปไปเบิ่งทางพุ่นก่อน
ยายพวกมันมาเองลูกเด้อ
โดยโดยโดย อืม มาคำโพดพี่น้องตลาดไหวเลย เออ
เล่นได้หรอบ่
โอ้ย คนจำหัวมาเงานี่ ให้ล่ะหัว คือหัวยังสั่นน่ะนาง เบิดแล้วบ่มี เงินเท่านี้แล้วเบิดพี่น้องเลย <laughs> มวยนี่มวยเครื่องเบิดแล้วเครื่องยังหลายอยู่เงินเฮาเบิดก่อน ไปบัดนี้ อ่าพุ่นแหละคือสิหลายเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเอาหมักทั่วไปกิน เพราะว่าไปตำหรือว่าไปกินกับลาบซีด เนาะ
นี่ พระเจ้าให้
หมักทั่วให้บ่นี่
พันเออแมน
หาฮอตกีบ
เอ อฮะ
ก็แกะ
<laughs> มันจะเบิดตลาดดีๆเลย เนาะ
โอ้ยคนมันเมาหรือว่าเนี่ย
สองพันห้าบ่แม่
สองพันห้า
เอ้ยกระบาบกระเบาะเอาแม่
ยังหวา
โดย เนาะ
ก็ผมว่าเจ้าก็ไม่ได้ขายดีนะลอย
<laughs>
มาไม่ได้ขายดีกว่า
โคตรดี
จำเป็นต้องมา
อันนี้ของเจ้า
เออใส่น้ำกันรถเข้าใจเงินเหรอ อืม
บนเลยบ่น่ะ
เบิดเลย
แถมป้าย
เออเออมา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  เสียงหัวสะใจ
เจ้า แถมผมด้วยเนี่ย
ฮะ ฮะ
แถมผมด้วย
เอาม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 า
พอแล้วจะเอาแล้วมาเอาพี่กัน โอ
เดียวเรือ้มันเดียวนี่ให้เรือลาย
ย
ยังอยู่ของเฮานะ
แล้วฮะพอแล้วพอแล้ว
แสนหนึ่งของเฮา
แสนหนึ่งพอดีไปส่งให้เขาเนี่ย
อยู่ไส
นี่รถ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 ดำดำดำ
แปดหนึ่งเก้าห้า
ตอนตอนนี้คนคนเด้อ สี่สิบพันก็ได้เด้อเบิดดิเด้อ
โอ้
มันก็หลายหนึ่งเด้อดิ
ย
ขอโทษจ้าขอโทษ
มันก็อย่าเกินที่บอก
นี่นะ
ปา มันคือเหี่ยวคือคนขายใช่
บ้า
เฮ้ย
บ้า
ขายไปตึก
ทองแดง มันมาได้ขายนี่ขายเล่ออกนี่นะ
ก็ ก็จนเราสะดุ้ง
เดี๋ยวว่าคนขายเหี่ยวเด้อจะก็มาตื่น
มันเหี่ยวอีหลี
บ่เหี่ยวซ้ำนี่นั่นเอาทั่วมันนี่เด้อเก็บใหม่ๆหมดนี่นะ มันก็แน่นี่แล้วทั่วยามนี่
โอ้มันหดน้ำนะ
บักเถอะ
แม่นบ่โดดอีหลีใด
เออ
แท้อันนี้แหละห้องกับปลูกในแคมดอนนี่
บ่น้ำสวนมันนะ
โอ้ย
สี่สิบพันกีบ ถั่วแคมของ
อืม
คุยกับบริษัทนากับบริโดด
เอ้า
อีหลีเลย
คือว่าเห็ดกินง่ายเถอะ
เอาแท้
เนาะ
ก็เลยเหี่ยว
เออ
ปลูกไว้ละล่ะดิทอดมือกับไปเก็บเอา
อ่าอ่าอ่า เออตั้งปลูกง่ายปลูกได้อีหลีเนาะ
ง่ายไม่ได้ไปเก็บขาย
โดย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 เอา โอ้ย
ขอบคุณจ้า
บ่บ่กล้าแล้วบ่กล้าบ่กล้าย่างไปแล้วบาดนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ใจขอบใจ
อ่ะ ไปก่อนไปก่อน บ่กล้าแล้วยอมแล้ว
ขอบใจเด้อ
โดยโดย
เอาไปให้เด้อ
โดยขอบใจหลายๆ อ่า
พอดีเลยเนาะเงินสามชั้นครับ
อืม
ค่ะแล้วแม่
โดยโดย
จะได้ค่ะแม่ก็เผื่อมั่วแล้ว
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเข้าใจกันเนาะ
เออ
เอ้
อันนี้บอก
ย อันนี้แหละแม่โอ้
เอาหลดงามเลย
โอ้ยก็บ่งามปานใดเลยแม่เอ้ยมามามา
คืออะไรนะเอาสุดค่ะ
โดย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 
บริษัทน้ำตอนนะ
โดยสิใช้อยู่
ต้องเล่นเล่นไปอยู่หาดาวสองหนึ่งโลดแค่พันหนึ่ง
อื
อันนี้เห็นกิน
ม โดยเอาเอาจัดไปแม่ โอเคโอเค
เป็นลายจะได้เนาะ
เอ้ยเป็นสองล้านพุ่นจ้ะ ใส่ ปลาปูปลาหน้าน้ำ เฮ้ยเอ้ย
เย็นอยู่คันเราบ่อยากใส่ก็ได้อยู่
ได้อากาศนี่ เป็นหยังดอก
แต่เย็น
หากใส่ก็ดี เออพอได้ปก
อ๋อหนาวลิเนาะ
หนาวหนาวหนาว
ตลาด ยัง
สามัคคีใส่
ดีใจ
ผักเพิก พี่น้องเอ้ยไป โพดอะไรบัดนี้บ่ไหวละ เมื่อก่อน นะพี่น้องเนาะ บ่ไหวเลยโพดโพดไปแต่ เอฟ ซี พี่น้องไปชนน่ะกระลายเลยไม่ย้ายเลยเลนมันจะชนนั่นนะเมื่อกี้นี่
อ๋อเพิ่นเอ็นบ่
แม่นบ่เตียงเคยไปชื่อโว้ยแต่ก็ชวด <laughs> มาเป็นหอกไปที่แต่พี่น้องเอ้ยบ่กล้าลงเลยครับว่าบ่มีงานนั่นงานนี่เนาะ ฮะพี่น้องเอ้ย กลับก่อนบาดนี้เนาะได้เครื่องได้ของพอประมาณนึง พี่น้องเอ้ยก็คือสิพ่อดีดอกครับบ่พ่อก็เบิ่งตัวจริงบืน มันบ่พ่อก็จังแล่นมาซื้อก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตาม โดยโดยผู้ใหญ่โดยโดยโอ้ยเนาะกระบาบเราพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วพุ่นเราได้ไข่ปลา อ่า
แต่ก็ว่าเพิ่นอยู่เลยเนาะอะไรก็
โดยโดยอีต้นคนเฒ่าคนโอพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พอได้ขายมันเนาะ
บ่ได้ขาย
ไปเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาลงก่อนกลับบ้านกลับช่องก่อนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ยังบ่ได้จบได้ไปซื้อผลไม้อีกได้อพี่น้องเอ้ยเนาะยังหมักไม้หมักตอกอีกอยู่เออลืมเลยไปเดินทางก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะ